สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้มีคำถามนะครับว่ารถเครื่องเบนซินนะครับเหยียบไม่พุ่งเลยนะเหยียบไม่นั่นเลยบางทีก็ควันไหลนะครับนะมันเกิดจากสาเหตุอะไรตามผมมาเลยครับนะครับจำเลยนะครับจำเลยแรกเลยนะให้ดูตัวนี้ก่อนเลยนะครับเจ้าวาล์วหายใจเนี่ยครับนะวาล์วหายใจนี้ออกจากตัวตัวฝานี่นะครับฝาแล้วก็ไปเข้ากับ คอยดีนะฮะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วแต่ตำแหน่งนะครับบางแต่ละคันจะวางไม่เหมือนกัน อ่า นี่นะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับนะแล้ววิธีทดสอบมันล่ะทำยังไงได้บ้างนะครับง่ายๆเลยครับเป่ามันเลยครับนะฮะต้องเป่าได้ทั้งสองด้านนะครับด้านหนึ่งจะต้องเป่าแล้วรู้สึกตื้อๆนะครับอื้อๆนะฮะ ไม่เป่าแล้วไหลปู๊ดนะครับแต่อีกด้านหนึ่งจะต้องเป่าแล้วไหลปู๊ด นะฮะ นี่นะครับหน่อยนะไม่งั้นเข้าปาก <laughs> นี่ครับด้านนี้จะต้องเป่าแล้วไหล นะแต่อีกด้านหนึ่งจะต้องเป่าแล้วอั้นๆนะครับ แต่ต้องเป่าออกเหมือนกันแต่เป่าแล้วอั้นๆนะฮะเหตุที่เป่าแล้วอั้นๆเนี่ยเพราะว่ามันเป็นวาล์วดัก วาล์วดักน้ำมันนะครับถ้าเป่าแล้วไหลปู๊ดนะครับนะน้ำมันแรงดันที่ออกมาจากฝาวาล์วนะครับออกมา ที่มาเลี้ยงวาล์วทั้งหลายนะมันจะไหลออกมาตรงนี้แล้วเข้าคอยดีพอเข้าคอยดีปั๊บมันก็จะเกิดเป็นควัน นะบางครั้งที่รถเครื่องไม่หลวมเลยนะครับแต่ควันท่วมนะมาจากเจ้าตัวนี้แหละครับนะอาการเสียนะครับเพราะฉะนั้น ย้ำเลยนะครับเป่าแล้วจะต้อง อื้อรู้สึกอื้อนะครับแต่อีกด้านหนึ่งจะต้องเป่าแล้วไหล นะครับวิธีทดสอบง่ายๆเลยครับ ถ้าเกิดเป่าแล้วมันไม่ได้อาการตามว่านะครับนะก็ควรจะเปลี่ยนใหม่ซะมันตัวไม่กี่ตังค์หรอกครับนะตัวจะน่าจะหลักร้อยนะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าใครเจอปัญหานี้ลองไปทำดูนะครับนะขอบคุณครับ